เอ้าผมตีล้ม นี่ครับโดนพี่ปิ๊ง
ว่าปีศาจจะว่า
นี่โยนลงคลองครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมช่องรักเกมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว skin คนคุกกันนะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยเรารีวิวเบล skin HYPWYNN ไปนะครับ มีผลตอบรับที่ดีมากนะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิว skin คนคุกเช่นกันนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าผมเนี่ยไม่เคยเห็น skin คนคุกมาก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นพร้อมกันนะครับ เออ มานี่ฮะกรอกโค้ดนะ เออ เป็นหม้อสำหรับ HYPWYNN โดยเฉพาะนะ กรอกไปปุ๊บได้สีทองปับ เฮ้ย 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 โทนเดียวกันเลย เฮ้ยแต่เฮ้ย เฮ้ยแต่มันเท่นะ โอ้โห เฮ้ย แล้วนิ้ว นิ้วเหมือนมีความเป็นคนอยู่นะ เฮ้ย แปลว่าตัวละครนี้เป็นคนอยู่นะครับ แต่ว่าใส่ชุด อ่า ของ HYPWYNN นะ เฮ้ย แล้วก็เป็นเฟดแดงส้มดำนะฮะ เท่าที่ดูนะครับ แล้วก็เขียนคำว่า HYPWYNN นะ เอ้ย ซ้ายมือนะ เห็นเป็นกล้ามนิดนึงนะฮะ เนี่ยฮะ เฮ้ย ใช้ได้เลยนะเนี่ย คือชอบหน้ากากมันนะครับ เพราะว่าเนี่ย ตัวละครอื่นมันจะเป็นผ้าพัน แต่ว่าอันนี้คือหน้ากากนะฮะ มันไม่ใช่ผ้าพันเนาะ อ่ะ เราจะมาเทียบกับ skin อื่นนะ มันจะเป็นผ้าพันหัวนะ แต่ว่า skin เนี้ยนะฮะ มันใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นสีดำๆนะ ก็ทางเพจ HYPWYNN Energy นะครับ ขายโปรที่ร่วมรายการ Home Sweet Home Survive นะครับ ชุดละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปนะครับ หนึ่งชุดนะ ก็จะได้ หนึ่ง skin นะครับ สามารถเลือกได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Survivor หรือว่า Killer ก็ตาม เลือกได้เหมือนกันนะครับ หนึ่งโค้ด นอกนั้นยังไม่พอนะ ถ้าท่านผู้ชมยังไม่เคยซื้อกับทาง HYPWYNN Energy นะครับ ก็จะมีโปรรีวิวเครื่องดื่มนะครับ ก็ถ้าทำตามขั้นตอนตามรูปนะฮะ ก็จะได้อีก หนึ่ง skin รวมเป็น สอง skin นะครับ แต่สงวนไว้ หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วมารีวิวก็ถือว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่า หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์นะครับ โอเค เราไปเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ กดช่วงสามทุ่มนี่น่าจะเจอตี้ตึงๆ เอ้ย แต่มันเท่อีกแบบ คือ คือคนคุกนะฮะ ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะ ผมพูดไว้ก่อนนะ เออ เฮ้ย มาแล้วเว้ย ผมมีตัวฮิวคนหนึ่งฮะ แต่น่าจะไหวอยู่ปะ น่าจะไหวนะฮะ นะครับ ก็ผมเอา perk มาประมาณนี้เลยนะฮะ เอาเดินทะลุยันมา คิดว่าน่า น่าจะได้ใช้นะฮะ เพราะว่าเวลาเดินทะลุยันเนี่ย เราดึงต่อได้เลยนะ อันนี้ก็เลยเอามา นะฮะ แล้วก็ jump scare มาเนาะ เวลาเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ย จะได้มีโอกาสดึงง่ายๆขึ้นนะ อืม นะครับเนี่ยเฮ้ยนี่ขนาดคนคุกยังถือ HYPWYNN นะเออ นะต้องซื้อแล้วนะฮะ ตอนนี้ทางเราก็มีไลฟ์บนช่อง HYPWYNN Energy นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับทุกวันเสาร์ตอนเที่ยงเป็นต้นไปนะครับหากคุณชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดติดตามบน Twitch กดไลค์กด Subscribe บน YouTube ช่องรักเกมเพื่อที่จะสนับสนุนผมขอบคุณครับนะครับเขาเป็นสปอนเซอร์หลักเนาะก็ นะครับฝากอุดหนุนด้วยนะฮะกับ HYPWYNN Energy เนาะ <laughs> อยู่กับ Winston Dimension นะ เฮ้ยดูเนี้ย มองไม่เห็นเลยครับตัว ถามว่าเป็นข้อดีไหมเป็นนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามองไม่เห็นตัวเราเนี่ยที่ในในที่มืดเนี่ย ทำให้การเล่นของเขายากขึ้นนะ เออ เนี่ยดูดิผมยังเห็นติมนะ เนี่ยพอเข้าที่มืดเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะ เออแต่ยังเห็นคำว่า HYPWYNN อยู่นะตอนทีมเมื่อกี้เห็นปะ มันจะเป็นโลโก้เอ่อไม่ใช่โลโก้สิเป็นคำที่มีแสงแสงออกมานะ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ ไม่ติดเลย เฮ้ยเฮ้ยมิวมิว มิวมิวไปไหนเฮ้ยติดอะไรเนี่ย จังหวะนี้ต้องโดนดึงแล้วนี่ไงโดนไปทีนึงก่อนนะ มิวมิว ยันมหาอุด มิวมิวลากขึ้นไหมจังหวะนี้ โดนไปอีกทีก่อนไหมล่ะเอ้ยไม่โดน จังหวะนี้ต้องดึงแล้วปะนี่โดนไปอีกทีหนึ่งก่อนแล้วกัน ความจริงตรงเนี้ยเราควรจะดึงตรงนี้นะเพราะว่าเวลาดึงเนี่ย จะได้นับคูลดาวน์หลุมเป็นสองรอบเลยนะฮะ คือถ้ามี เรียกว่าอะไรถ้ามีดึงนะเก็บไว้ดึงตรงหลุมนะครับเดินตามเขามาให้รอให้เขาลงหลุมนะฮะ เราก็ได้ได้ให้หลุมคูลดาวน์ด้วยแล้วก็ได้ตีฟรีด้วย นะแต่จังหวะนี้อุ้ยโดนโดนอยู่นึกว่าจะไม่โดนนะเมื่อกี้ ดึงไม่โดนนะแต่โดนอยู่ <laughs> เออ ดูดิมืดมากนะมองไม่เห็นตัวเลยนะ เออ แต่คำว่า HYPWYNN นี่สว่างมาก นะจะได้รู้ว่าสปอนเซอร์หลักของเกมเนี่ยนะฮะเป็น HYPWYNN นะ อืม นี่โดนไปก่อนหนึ่งทีเฮ้ยเฮ้ย นี่ฮะขนาดยูริยังมาขอดู skin นะฮะอืมก็ดูไปเต็มตาเลยละกัน นะเมื่อกี้เดินมาดูเลยอืม เพราะว่า skin เพิ่งเข้ามาใหม่นะใครๆก็อยากเห็นนะฮะ อืม เฮ้ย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  หูเต็มเลย <laughs> ไม่ไปสวนกันล่ะ นี่จะโดนไปก่อนอีกทีนึง ยูริบอกไม่ไหวแล้วฮะจังหวะนี้ โดนไปอีกทีก่อนปะเดี๋ยวโดนไปอีกทีนึง ต่อยท้องไปเลยฮะจังหวะนี้ หืม โคตรสวยฮะ หน้ามันเหมือนเป็นเพชรนะฮะ ไอ้ตรงหน้ากับตรงหูฟังนะฮะ มันเหมือนเป็นเพชรเนาะ เขาไม่สวนกันเลยนะ <laughs> แล้วก็วิญญาณนะผมปล่อยเขาก่อนแล้วกันนะฮะ ไม่ไม่อยากคุมโซนเท่าไหร่ นะเพราะว่าเขาตายที่เดียวกัน เอ้ยเอ้ย รอยเท้า น่าจะออกไปข้างนอกนะ นั่นไง มิวมิวแน่เลยครับ มียัน อ่า ชัดเลย ต้องดึงแล้วฮะ จังหวะนี้ นี่โดนไปดิครับ มิวมิว ตานี้ไม่ต้องฮิวฮะ จังหวะนี้ อ้าว เอ้า ไม่โดนฮะ มิวมิวเหลือวันฮิตนะฮะ ต้องโดนดึงแล้วฮะจังหวะนี้ นี่ฮะ โดนไปดิครับ เซนเซอร์เลยฮะจังหวะนี้ <laughs> ตายคาที่ฮะ เก็บไปหนึ่งแล้วนะฮะ เพราะว่าตะลึงกับ skin ไฮวินเนาะ ผมไม่เคยเห็นไฮวินคนคุกหล่อขนาดนี้มาก่อนนะ เออ ไม่มี ไม่มีคนคุก skin ไหนหล่อเท่า skin ไฮวินนะ เออ คนคุก skin อื่นนี่จะเป็นแบบเหมือนเอาผ้ามาพันหัวนะ อันนี้ใส่หน้ากากเลยนะเว้ย เออ นะ ถือว่า limited มากๆเลยนะ สำหรับคนที่ main คนคุกนะ อืม โห ฉีกไปไกลนะ ติมอยากมีเรื่องนะ เนี่ยครับ ดูลองลองเห็นไหม คืออยู่ในที่มืดอะ โอ้โห แทบมองไม่เห็นเลยนะ ว่าเป็น ว่ามีคนยืนอยู่ตรงเนี้ยนะ เออ ดูไม่ออกเลยนะ ไม่ใครวะ ยูริป่ะ น่าจะยูรินะ โดนไปก่อนละกัน อีกทีนึง อืม ยูรินี่ถือ ถืออะไรอะ ถือผ้ายัน เอาไม่ใช่ฮะ ตายไปก่อนเลย อีกคนหนึ่ง นะ เหลือสองนะครับ จังหวะนี้ เฮ้ย เน็ตนี่ก็กระตุกบ่อยฮะ <laughs> นี่ผมเอาเดินทะลุยันมายังไม่ได้ใช้เลย ไอ้ใครวะนั่นน่ะ อ่า นิพา เอ้ย นิพามันหลบ อือ ไม่โดน ให้ตายเถอะนิพา เฮ้ย นิพามันจุกโหด นี่ครับ โดนดิ เมื่อกี้เขายืนดูสกรีนนะ เออ เขาไม่ เขาไม่ได้อยากโดนนะ แต่ว่าเขา เขา เขายืนดูสกรีน อืม เฮ้ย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 มุดไปแล้ว น่าจะดึงได้นะฮะ ไม่ดึงครับ สตัน เอ้ย ได้สตัน โดนอีกทีหนึ่งแล้วกัน เนี่ยยืนดู ขอยืนดูนะ เออ โดนสตันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทุบไปเลยอีกทีหนึ่ง ลงไปนอนในจังหวะนี้ โยนเข้าไปเลย แล้วก็กระทืบซ้ำอีกทีหนึ่ง อืม นะ เหลือติมแล้วนะ ติมอยู่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นเหมือนอยู่แถวๆหน้าบ้านนะ แล้วก็เขาหายไปแล้ว ทำอย่างอื่นไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ข้ามเวลานะ อืม เอ้ย เขาหยิบวิญญาณไปแล้วนะ เวลาหยุดเดิน น่าจะชุบห้องบนปะ เอ้ย ตรงนี้มีพาไหม ผมก็ไม่อ๋อ นี่ไง อยู่นี่นี่เอง นี่ นิพา ผมอยากฆ่านิพาเนี่ย โดนสักทีก่อนแล้วกัน นะ ไปฆ่าติมดีกว่า ไอติม เฮ้ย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  ไอติมมันเอาเรื่องนะ นี่โดนไปอีกทีหนึ่งก่อนเลยแล้วกัน แบบนี้มืดมากครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นตัวคนเลยนะ คือวันนั้นเจอติมใส่เสื้อดำๆมา โอ้โห ไอ้นี่เขาแอบพุ่มแน่เลย ไม่แอบนะ วิ่งไปไหนแล้วล่ะ นี่ไง อุ้ยโดน นี่ฮะ โดนเข้าไปอีกทีหนึ่งนะ อืม ถึงก็ยืนดูสกรีนเลย เฮ้ย ทำไมมันเท่เกิน หาย อยู่นู่นนะ เฮ้ย มันล้อหลอก มันล้อหลอก นี่ครับ ดักตีใช่ไหม ก็โดนต่อยท้องไปดิครับ ฟาดเข้าที่พื้น อืม นะ เหลือนิพาแล้ว นิพาอยู่ไหนเอ่ย นี่ไง นิพา นิพาอย่าจุกกับผม เฮ้ย ไปไหนนิพาลูก เออ โอเค มาที่แสงสว่างมา จะได้ท่าจบสวยๆมา จะไปลูกนิพา นี่ไงดึงมา ทุบเลย แล้วก็ซอยหมัดเข้าที่ท้อง ปาเข้าที่โต๊ะ อืม เป็นไงล่ะ เออ นะ คือสกรีนสีแดงเนี่ย โทนแดงดำเนี่ย ผมว่าเข้า เข้ากับ killer มากๆเลยนะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีคำว่า HYPWYNN นะ สว่างสวยมากนะ เออ คือ คือเหมาะมากฮะ สำหรับ killer ที่เล่น เอ่อ คนคุกฮะ นะ เพราะว่าเนี่ย ดู ดูรูปโปรไฟล์อะ เป็น เหมือนเอาผ้ามาพันหัว ผมก็ไม่รู้พันทำไม สำหรับคนคุกก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบใจกดไลค์กด Subscribe นะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ